ฮ่องเต้
เฮ้ยสวัสดีครับผมนี่คือรายการฮ่องเต้พบประชาชนรายการที่คุณจะมาตอบคำถามทุกคนที่คุณตอบได้มาเลยคำถามมา
มา
เฮ้ย
ผมพูดไม่เก่ง มีปัญหาด้านการสื่อสารทางวาจา สมองไม่สามารถจำกัดความสิ่งที่คิดออกมาได้อย่างทันท่วงที เวลาคุยกับคนแล้ว dead air อยากจะถามว่าจะปรับยังไงดีครับ แล้วถ้าเรียนการแสดงจะช่วยไหมครับ รวมไปถึงเรื่องบุคลิกด้วย เออน่าสนใจ
เฮ้ยเจ๋งว่ะขอเป็นตอนๆนะขอตอนแรกก่อนนะ
ผมมาพูดไม่เก่งฮะ
เออพูดไม่เก่งเว้ยอันนี้พูดไม่เก่ง
มีปัญหาด้านการสื่อสารทางวาจา
อันนี้เป็นกันเยอะ
สมองไม่สามารถจำกัดความสิ่งที่คิดออกมาได้
อันนี้คือเป็นคนที่คลังคำในหัวน้อยแล้วอาจจะมีประสบการณ์การคุยกับคนอื่นไม่ค่อยเยอะเพราะฉะนั้นอาจจะมีสมองส่วนที่กลั่นกรองพวกคำพูดพวกนี้น้อยอยู่แล้วไงต่อ
เวลาคุยกับคนเราชอบ dead air
อืมอันนี้เป็นเรื่องไม่แปลก
เลยอยากจะถามว่าทำไงดีปรับยังไง
ปรับยังไงเอาเอาแบบมาแบบยังไม่ต้องพูดเรื่องเรียนหาหอกอะไรเลยนะเราว่าต้องต้องคุยกับคนมากขึ้นคุยกับคนแบบว่าไม่ได้ไม่ใช่ว่าแง่ว่าโทรศัพท์หรือว่าคุยกับคนรู้จักคุยกับคนรู้จักก็ได้แต่คุยกับคนให้มากขึ้นเช่นแท็กซี่ที่คุณนั่งแม่ค้าร้านข้าวแกงพนักงานเซเว่นคนที่คุณเก็บเศษตังค์ที่เขาทำตกเมื่อกี้ได้แล้วยื่นคืนให้เขาจากอารมณ์ที่แบบจับเหรียญแล้วก็ ก็ลองเปิดบทสนทนามากขึ้นพี่ครับอันนี้เงินตกครับพี่ครับไม่เป็นไรครับพี่ครับยินดีครับการเพิ่มขึ้นมาไม่กี่คำเนี่ยมีความหมายมากนะครับไอ้คำว่าไม่เป็นไรครับพี่ยินดีครับมันทำให้เราเปิดตัวเองสู่โลกมากขึ้นกว่าการก้มหน้าก้มตาหยิบเหรียญแล้วคืนแม่งแล้วก็รีบไปไม่อยากคุยกับมึงเลยไม่อยากมองตาด้วยซ้ำการมองตาคนเป็นจุดแรกครับของการเริ่มบทสนทนาต้องมองตาสำคัญมากการพูดกับคนอย่าเสือกหลบตามึงไม่ใช่หมามึงไม่ใช่แบบหมาบ้ามองตาใครไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มองตาไม่ได้ไม่อยากมองตาเลยเวลาพูดกับคนอื่นก็แบบสวัสดีครับผมก็วันนี้ก็ดีดีใจที่เจอมึงเจอใครไม่ได้มองตาเขาเลยมองตาดิเออ eye contact เนี่ยนะเคยได้ยินคำว่าตาเป็นหน้าต่างของหัวใจไหมครับเวลาที่พูดกับใครแล้วอยากให้เขารู้สึกว่าเราจริงใจกับเขาต้องมองตาเว้ยแล้วบทสนทนามันจะเริ่มมาเองถึงแม้ว่าเราจะแบบพูดไม่เก่งก็ตามถ้าเกิดเรามองตาเขาเราเขารู้สึกว่าเราจริงใจหรือว่าเราอยากคุยกับเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาคุยกับเราเองสองเรื่องของคลังคำเมื่อกี้บอกว่าเอ้ยเรียบเรียงคำไม่ค่อยถูกในหัวกระบาลเนี่ยแม่งงงชิบหายกูจะพูดคำไหนก่อนดีประธานกริยากรรมกรรมประธานกริยานามกรรมกรรมกรรมงากรรมงากึงงากึกกะกึกกะ
อืม
แล้วคนที่มีคลังคำเยอะๆเนี่ยเขาก็จะสามารถเรียบเรียงสิ่งต่างๆในหัวเขาได้ดีแล้วก็สามารถพูดสิ่งที่คิดออกมาได้เออบางคนแบบไอ้เหี้ยผลไม้ลูกนั้นน่ะที่แบบแดงๆแล้วแบบมีหนามๆแล้วแบบคือแบบได้ได้ลูกอะไรวะลูกเนี่ยถ้าเกิดคุณมีคำว่าสละละกรรมเงาะลิ้นจี่อยู่ในใจเนี่ยมันจะแบบง่ายมากเลยเว้ยที่คุณจะตัดสินว่าเอ๊ะกูจะพูดถึงลูกอะไรวะอีกปัญหาหนึ่งแอร์เมื่อกี้แอร์พูดถึงปัญหาหนึ่งอะไรนะที่แบบว่ามีเพื่อน
อ๋อมันจะมีคนที่คิดไม่ออกอยากจะพูดแต่คิดไม่ออกคิดคำไม่ออกกับคนที่ไม่พูดแล้วเพราะว่าคิดว่าพูดไม่รู้เรื่อง
อ๋อและเมื่อคุณรู้สึกว่าตัวเองพูดไม่รู้เรื่องมากเข้าก็จะตัดสินตัวเองว่ากูเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่อยากจะพูดกับใครไปเลย
อืม คือแบบว่าอยากเล่าเรื่องมีเรื่องจะเล่า
เออ อ่า
คิดแต่ว่าไม่สามารถวิเคราะห์ออกมาได้เล่าทุกอย่างสเปะสปะหมดเลย
เออ มันก็เป็นผลจากการที่คุณตัดสินตัวเองว่ามึงเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องนั่นแหละแล้วเมื่อคุณแม่งเริ่มไม่พูดนานๆไม่สื่อสารนานๆมึงก็เริ่มลืมเว้ยว่ามึงจะสื่อสารยังไงแล้วเสร็จปุ๊บมึงก็จะเริ่มแบบจับต้นชนปลายไม่ถูกแล้วคันนี้พอมึงต้องสื่อสารจริงๆแล้วมึงก็นึกไม่ออกแล้วว่ามึงจะพูดเรื่องไหนก่อนดีวะเรียงลำดับเรื่องไหนก่อนดีประเด็นคือต้องมีสติเว้ยข้อ ค่อยๆหลายๆคนกลัวมากในการพูดช้ากลัวว่าคนจะไม่ฟังแบบโอ๊ยกูพูดช้าจะน่าเบื่อปะวะเขาจะรอฟังกูไหมวะเขาจะอยากฟังกูไหมเนี่ยที่กูพูดช้าเขาเสียเวลาเขาไหมเนี่ยการที่มึงพูดเร็วแล้วมึงพูดไม่รู้เรื่องเสียเวลากว่าอีกไอ้สัส เพราะฉะนั้นตั้งสติดีๆครับแล้วก็ค่อยๆคิดว่าเอ๊ะที่เราจะพูดต่อไปเนี้ยเราจะพูดเรื่องอะไรนะแล้วก็ค่อยๆพูดออกมาไม่ต้องรีบการรีบนั้นไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลยแย่ลงด้วยซ้ำการสื่อสารผิดพลาดได้เยอะขึ้นการลืมประเด็นการพูดแล้วพูดเลยประเด็นที่ต้องการสื่อสารไปก็เกิดขึ้นได้จากการที่มึงพูดเร็วเกินไปนั่นเองเพราะฉะนั้นใจเย็นๆตั้งสติหายใจ แล้วก็พูด
แล้วถ้าเรียนการแสดงล่ะจะช่วยไหมรวมถึงเรื่องบุคลิกด้วย
ต้องพูดอย่างนี้เว้ย อันนี้ขอตอบแบบซื่อสัตย์เลยนะ การเรียนการแสดงปัจจุบันนี้น่ากลัวมาก เพราะมันมีหลายแบบมาก แล้วมันก็มีหลายโรงเรียนที่เปิดขึ้นมา แล้วก็แบบบางคนก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องการแสดงจริงๆด้วยซ้ำอ่ะ ก็เปิดขึ้นมาเพื่อจะเอาตังค์มึงน่ะ ต้องเลือกดีๆนะว่าแบบจะเรียนการแสดงเพื่ออะไร ถ้าเรียนการแสดงเพื่อแสดง อันนั้นมันมีหลักสูตรอีกหลักสูตรหนึ่ง แต่ถ้าอยากจะปรับปรุงบุคลิกภาพ มันมีคอร์สที่ตรงกว่านั้นในการปรับวิธีการสื่อสาร หรือว่าปรับปรุงวิธีการพูด หรือวิธีการคิดของคุณ มันมีคอร์สที่ตรงกว่านั้น คอร์สปรับบุคลิกภาพแบบนี้ก็มีสอนกันเยอะ มีพี่เราสอนเยอะมากเลย ซึ่งได้ผล แล้วก็ถ้าเกิดว่าถามว่าเรียนการแสดงช่วยได้ไหม ช่วยได้ครับหนึ่งคือการแสดงถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของละครเวทีอะไรเงี้ย มันจะทำให้คุณรู้ว่าคุณจะพูดอะไร คือหลักการการพูดลายว่าการพูดบทของละครเวทีมันคือการหมายความสิ่งที่คุณจะพูดออกไป มีประโยชน์มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นละครหรือว่าไม่เล่นละครก็ตาม การสื่อสารคนปกติก็ตาม คุณต้องหมายความอย่างที่คุณพูดจริงๆ ไม่งั้นคนจะไปเข้าใจสิ่งที่อยู่ข้างใต้ประโยคนั้นแทน เช่นคุณพูดว่าผมรักคุณอ่ะ คุณเชื่อป่ะผมรักคุณอ่ะ
ซูมหน้านิดนึงนะคะ
เออหรือว่าแบบพี่พี่ผมอยากกินนี่มากเลยพี่เนี่ยกับ โอ้พี่ผมอยากกินนี่มากเลยว่ะพี่ต่างกันมากหนึ่งคือสายตาละครเวทีหรือว่าพวกแบบการแสดงเนี่ยมันทำให้คุณสามารถแบบว่าสื่อสารได้มากกว่าแค่ปากคุณอะมือไม้เนี่ยการแสดงออกทางด้านมือไม้เนี่ยคิดเป็นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการสื่อสารปกติประจำวันนะครับไม่งั้นคนใบ้จะสื่อสารยังไงถูกไหมฮะคนที่พิการทางเสียงหรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะสื่อสารยังไงถ้าเกิดไม่มีภาษามือพวกภาษามือต่างๆเหล่านี้ฮะมันเป็นตัวที่ช่วยส่งเสริมในการสื่อสารคุณได้แล้วการแสดงมีผลแล้วก็เราว่าช่วยได้ถ้าเกิดว่าเรียนอย่างถูกต้องนะมันก็จะช่วยคุณในการสื่อสารได้เยอะในเนื้ออันนึงคือเรื่องเรื่องเสียงการแสดงมันช่วยคุณเปล่งเสียงออกมาได้เต็มที่จากท้องการโปรเจกต์เสียงออกไปมันทำให้คุณเปล่งเสียงได้เต็มที่แล้วเมื่อเปล่งเสียงออกมาได้เต็มที่เกิดอะไรขึ้นต่อไปครับความมั่นใจเกิดขึ้นเมื่อมีความมั่นใจต่อมาการสื่อสารก็ดีขึ้นเองเนี่ยมีผลต่อกัน